เป็นอีกแปลงสวยๆที่อยากจะนำเสนอนะคะ เพราะว่าแปลงนี้บอกเลยว่า ล้อมรอบไปด้วยธรรมชาติอากาศสดชื่นแบบนี้ สามร้อยหกสิบ องศาเลยนะคะ ติดถนนติดคลองมีน้ำใช้ตลอดทั้งปี มีเพื่อนบ้าน อยู่ที่คลองสิบเอ็ดหนองเสือปทุมธานีเข้ามาจากถนนเลียบคลองสิบเอ็ดถึงแปลงแค่ห้าร้อยเมตรนะคะ อยู่ใกล้วัดป่าคลองสิบเอ็ดประมาณห้ากิโลเมตร รายล้อมไปด้วยบ้านสวนแบบนี้นะคะ น้ำประปาไฟฟ้าเข้าถึงแล้ว เราดึงน้ำดึงไฟให้ถึงหน้าแปลงทุกแปลงนะคะ เหมาะกับการทำเกษตรทำบ้านสวน อยู่อาศัยในวัยเกษียณนะคะ แล้วบอกเลยว่าราคาถูกมากหาไม่ได้แล้วนะ สองร้อย ตารางวา ห้าแสนเก้าหมื่น บาท หนึ่งไร่เพียง เจ็ดแสนห้าหมื่น บาท ซื้อสดได้ซื้อผ่อนได้ ใครสนใจสามารถนัดเข้ามาชมก่อนตัดสินใจได้